วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการตั้งค่า exposure time นะครับ หรือค่าการฉายแสงว่ากี่วินาทีดี มันมีหลายปัจจัยด้วยกัน ผมได้รับคำถามมาเยอะมากว่าเรซินของ Anycubic เนี่ยใช้ได้กับยี่ห้ออื่นหรือเปล่า ตอบเลยนะครับว่ามันใช้ได้กันหมดนะฮะเรซินเหมือนน้ำมันใช้ได้กับทุกรถ ถ้าสเปคถูกต้องนะฮะ ยู วี Resin ใช้ได้กับเครื่องปริ้น ยู วี ทุกยี่ห้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเซตค่าฉายแสงให้ดีนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้แล้วในโพสต์ของ Facebook ถ้าใครได้กดไลค์หรือ Follow ในเพจ Facebook ผมไว้เนี่ยจะเห็นโพสต์ล่าสุด โดยรวมเลยนะ ค่าการฉายแสงจะกี่วินั้นเนี่ยเราต้องหาเองดีที่สุด เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผมจะพูดถึงปัจจัยแต่ละปัจจัย ขออนุญาตใช้กระดาษเหมือนเดิม ผมทำกราฟิกไม่เป็น อย่างที่รู้ ปัจจัยที่ หนึ่ง คืออุณหภูมิห้อง ambient temperature นะครับ มีส่วนสำคัญยังไง ยิ่งนะครับ ยิ่งอากาศเย็นเนี่ยต้องเพิ่มค่าฉายแสงที่สูงขึ้น เรซินเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไม่ควรอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ อุณหภูมิที่เรซินชอบที่สุดคือ สามสิบห้า สามสิบถึงสามสิบห้า ประมาณนี้ สอง เครื่องปริ้นเครื่องปริ้น ทรี ดี Resin ของแต่ละรุ่นยี่ห้อรุ่น เครื่องปริ้น ทรี ดี Resin แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยให้ค่าฉายแสงที่ต่างกันทั้งหมด พูดก็พูดขนาดที่ว่าเครื่องปริ้นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยค่าฉายแสงยังเหลื่อมกันเลย ไม่ใช่ว่าโรงงานเขาทำมาไม่ดีนะ มันเหมือนกันกับรถรุ่นเดียวกันนะครับ ผลิตล็อตเดียวกัน ผลิตออกมาวัดแรงม้าได้ต่างกันนะฮะถ้าถ้าใครเล่นรถจะรู้ ถ้าเปรียบเทียบอีกอันก็ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ ไอ เจ็ด เหมือนกัน ไอ เก้า เหมือนกัน รุ่น K เหมือนกัน แต่แรงไม่เท่ากัน มันจะแรงเหลื่อมกันนิดนึงล็อตเดียวกันด้วย ผลิตออกมาล็อตเดียวกัน มันจะเหลื่อมกันนิดนึง เพราะฉะนั้นอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นให้ค่าฉายแสงให้ความแรงของแสงเนี่ยไม่เท่ากัน ประเภทของเรซิน ประเภทของเรซินเนี่ยมันมีหลายประเภทด้วยกัน หลายยี่ห้อด้วย ยี่ห้อ ประเภท ยี่ห้อหนึ่งที่เป็น basic กับอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็น basic ค่าฉายแสงก็ต่างกัน แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ สมมติ Standard นะครับ Standard ของ Anycubic กับ เอ บี เอส Pro สอง ก็ให้ค่าฉายแสงที่ต่างกัน อาจจะต่างกันไม่มากแต่ต่างนะครับ ข้อ สี่ สีของเรซิน อันเนี้ยผมอยากจัดเป็นหมวดหมู่ที่เป็นสีสีแล้วกัน ก็คือสีดำ ขาว เทา เบจ อันเนี้ยผมอยู่ให้ division เดียวกันก็คือค่าฉายแสงเนี่ยมันมันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น แต่ต่างกันไหมต่างกันเล็กน้อยมากๆ แต่อีกอันคือใส ขนาดเป็นเรซินรุ่นเดียวกัน แต่เป็น clear resin คือใส ค่าฉายแสงก็ต่างกันเนี่ยอย่างยกตัวอย่างของผมเนี่ยเคยวัดตัว Standard Resin ที่ปริ้นกับ เอ็ม ไฟว์ เอส Pro ได้เนี่ยอยู่ที่ สอง วิ แต่พอมา test เป็นใสเนี่ยผมได้อยู่ที่ สาม วินะครับจะต่างกันมาก ข้อ ห้า มาข้อ ห้า เลยความชื้นในอากาศอ่านให้ออกนะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อันเนี้ยไม่มากก็น้อยนะครับ ยิ่งความชื้นมากยิ่งต้องการค่าความฉายแสงที่มากขึ้นนะครับหกประเภทของฟิล์มถาด wet film นะที่เป็นเฟบชีตหรือว่า N F E P หรือ พี เอฟ เอ นะครับ หรือจะเป็น เอ ซี เอฟ ค่าของทะลุแสงเนี่ยต่างกัน อันเนี้ยเป็น N F E P นะครับ N F E P ทะลุมา Light Transmittance เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันอมแสงไป แปดเปอร์เซ็นต์นะถ้าเปรียบเทียบกับ F E P Sheet อันนี้ F E P Sheet ของ เอ็ม ทรี Max ดูดไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านมาได้แสงผ่านมาได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าแสงผ่านน้อยกว่าเนี่ย มันก็ต้องฉายแสงนานกว่าเดิม ถูกต้องไหมมีกี่ปัจจัยแล้วเนี่ยเจ็ดยังไม่หมดความหนาของ Layer Height นะครับ ก็คือความสูงของ Layer ที่เราใส่ไว้ตรง Setting ปกติเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถูกต้องไหมคือ ห้าสิบ ไมครอน ถ้าไปปริ้นศูนย์จุดศูนย์สาม ก็คือ สามสิบ ไมครอนเนี่ย ค่าฉายแสงก็ต้องลงมา หนายิ่งต้องเพิ่มค่าฉายแสง แต่อันเนี้ยมันก็คือมาตรฐาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่เขาปริ้นกัน อ่ะ เห็นไหมฮะ เห็นนี่ไหมเจ็ดปัจจัยเข้าใจบางปัจจัยเนี่ยมันเอฟเฟกน้อย มันไม่ได้ส่งผลเยอะมากมายขนาดนั้น แต่พอรวมๆกันแล้วเนี่ยมันอาจจะเพี้ยนกันเยอะเรซินมันไม่ได้มีค่าตายตัว มีลูกค้าบางคนถามว่าเรซินที่ร้านขายเนี่ยค่าฉายแสงอยู่ที่เท่าไหร่ ผมตอบไม่ได้นะครับ ต้องไป test เองเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมเข้าใจว่าในทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Anycubic เองด้วยนะ ทุกยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีกำหนดพารามิเตอร์ไว้ว่ารุ่นนี้ปริ้นกับเครื่องปริ้นนี้ใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ของทาง Anycubic นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ไว้ดูกันแต่ว่าอย่าทำตามนะครับ ให้ทำตามที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะฮะอ่าอย่าง เอ็ม ไฟว์ เอส Pro Basic Resin ก็คือตัว Standard นะฮะ ความหนาที่ ห้าสิบ ไมครอน ดูค่า exposure time ที่เขาให้เรา สามจุดหก วิ คุณพระเยอะเกิน อ่าเราดู setting ของคนอื่นที่เขาบอกเราด้วย อันนี้โอเค light off โอเค โอเค อ่ะ lift distance แปด โอเค เจ็ด แปด หกมิลลิเมตร per second เยอะเกินไป เร็วเกิน มันก็อาจจะพิมพ์ติดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทุกโมเดล ถาดไหนที่มีพื้นผิวเยอะๆ อาจจะ fail ได้นะครับ เห็นไหมว่า สามจุดหก วินี่ สามจุดแปด เนี่ย ดี แอล พี สามจุดแปด คุณพระเยอะเกินนะฮะ เอ็ม ไฟว์ เอส อย่างเงี้ย สองจุดแปด ก็ยังเยอะอยู่ โดยรวมเอาจริงผมเข้าใจนะ ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาให้พารามิเตอร์มาเยอะกว่าเดิม เพราะว่าอะไร หนึ่ง ค่า exposure time ค่าการฉายแสงที่เยอะกว่าปกติ มันจะพิมพ์ติดแต่รายละเอียดมันจะบวม แต่ถ้า under exposure ก็คือฉายแสงน้อยกว่าปกติเนี่ยรายละเอียดจะหายและ print อาจจะ fail หรือเกิด layer shift ได้ อันนี้ผมเปิดใน YouTube ให้ดู layer shift นะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเพราะอะไรมันอ่อนแอฐานมันอ่อนแอปริ้นออกมาปุ๊บ มันขยับ ดึงขึ้นดึงลงมันขยับ หรือแย่ไปกว่านั้น print fail พอมันขึ้นมาจนถึงตัวโมเดลเนี่ย มันหลุดหมดเลย เป็นไปได้เห็นไหมตัวโมเดลมันหลุดออกจากตัว support แต่ก็ไม่ใช่ว่าค่า exposure ที่ถูกต้องแล้วจะไม่เกิดขึ้นนะ การฉายแสงไม่พอเป็นแค่หนึ่งปัจจัยเท่านั้นนะครับ ถ้าค่า exposure time ของคุณดีแล้ว แต่เกิด print fail หรือเกิด layer shift เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ เขาให้ค่า exposure time มาเวอร์มากๆ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาจะให้คุณปริ้นติดแน่นอนอะแต่ว่ารายละเอียดเขาไม่สนใจ ไม่ใช่แค่ Anycubic นะ ทุกยี่ห้อผมเห็นมาหมด สี่ วิบ้าง สาม วิบ้าง ห้า วิบ้าง มันเยอะเกินไปนะครับ ก็เข้าใจเพราะประเทศหนาวๆ บางประเทศเนี่ย เขาต้องใช้ค่า exposure time ที่เยอะมาก เขาก็เลยเนี่ยให้ค่าอะไรมาที่มันเยอะมากๆ คือพิมพ์ติดชัวร์ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการ exposure test ทำยังไง เราต้องโหลดไฟล์มาก่อน เป็นไฟล์ที่เป็นโมเดลประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ของ Phrozen นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ Cone Calibration มีหลายแบบมากนะครับ แต่ผมจะแนะนำประมาณสัก สี่ แบบก่อนแล้วกัน โดย basic แล้วมันคล้ายๆกัน อ่าส่วนอันนี้เนี่ยเป็นของ Anycubic นะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ในคลิปก่อนๆละ ในคลิปใน playlist นะ ว่ามันสามารถฉายแสงได้ แปด ค่าฉายแสงในการปริ้นครั้งเดียวมันสะดวกนะครับ แต่ถ้าคุณใช้เครื่องอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของ Anycubic เนี่ย คุณต้องแยกปริ้นทีละอัน test ไปทีละอันทีละอัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะทำสำหรับเครื่องปริ้นยี่ห้ออื่นก่อนละกันที่ไม่ใช่ Anycubic เดี๋ยวของ Anycubic เนี่ยคลิปหน้าง่ายกว่านี้เยอะนะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นที่ผมแนะนำจะเป็น สี่ ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง อันนี้ของ Phrozen นะครับเป็น calibration ของ Phrozen นะครับใช้กับเครื่องปริ้นยี่ห้ออื่นก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา อันนี้ของ uh, Table Flip Cone of Calibration นะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย Resin เอ็กซ์ พี ทู Validation เนี่ย ผมจะแนะนำให้เป็นเวอร์ชันหนานะครับ เพราะเวอร์ชันบางเนี่ย เดี๋ยวตอนที่เราแซะออกมาเนี่ย มันจะอาจจะแตกหักได้ง่ายนะครับ เวอร์ชันหนา และอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปโดนค่า bottom exposure นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจ bottom exposure ให้กลับไปดูใน เอฟ สี่ ของทางร้านที่ทำไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ถ้าคุณเซต bottom exposure กับ transition layer เนี่ยอันเนี้ยรวมกันเป็น สิบสาม มันก็จะฉายค่าเพี้ยนไปที่ไม่ใช่ normal exposure เนี่ย สิบสาม layer นะฮะ มันโดนไอ้นี่ อันเนี้ยมันยังไม่โดน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ใช้เป็นเวอร์ชันหนานะครับ อันนี้ผมจะลบไปก่อนนะ เวอร์ชันบางอ่าทั้งหมดเนี่ยก็ที่ควรจะปริ้นเนี่ยเป็น สามสี่ อัน อ่า จะพูดถึง สี่ ตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าผมจะปริ้นแค่ สาม ตัวนี้ก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยมันสูงนะครับ ตามที่เข้าใจเนี่ยยิ่งสูงยิ่งปริ้นนาน ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะเหลือแค่นี้นะฮะ เห็นไหมไม่สูงปริ้นแป๊บเดียวนะครับ สิบเจ็ด นาที ส่วนไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ลิงก์ข้างล่างนะฮะ ไฟล์ทั้งหมด สี่ อัน เมื่อกี้ก็โหลดกันได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ค่า Exposure Time คุณก็ประมาณการไปก่อนประมาณไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะเริ่มไว้ที่ สอง แต่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมได้แล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ของ จี เค ทู นะฮะ ยี่ห้ออะไรลองไป search ดู นะครับ เพราะว่าในไทยไม่ค่อยมีคนใช้กัน แต่ว่ามันใช้สบาย เสร็จปั๊บคุณก็สไลด์แล้วก็เซฟใส่ ยู เอส บี แล้วก็ไปปริ้นได้เลยปริ้นเสร็จแล้วเนี่ยให้ล้างแอลกอฮอล์อย่างเดียวไม่จำเป็นที่ต้องไปฉายแสงนะฮะ เพราะเราจะเอามาแค่อ่านอย่างเดียวนะ วิธีการอ่านนะครับสองตัวเนี้ยอ่านคล้ายๆกัน ถ้ามีเมือกเมือกเรซินอยู่เนี่ยก็เอา cotton bud มาเช็ดๆมาหน่อยนะครับ จะได้อ่านรู้เรื่อง หลักๆแล้วให้ดูรูกับดูแท่ง ถ้าใครจำได้ในคลิปมันก่อนเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกันอันนี้แหละของ อาร์ อี อาร์ เอฟ anycubic นะครับ นับแท่งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยังมีรอย สิบสาม นิดนึงตรงนี้อ่ะสิบสอง ครึ่งแล้วกัน สิบสอง บวกนะครับ รูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม ลอยๆนะอ่ะสิบสาม ตรงกัน สิบสาม เท่ากัน สิบสอง สิบสอง สิบสาม เท่ากัน ตรงนี้เนี่ย ถ้าแท่ง ถ้าตุ่มตรงเนี้ยเยอะกว่ารู นั่นแปลว่าฉายแสงเยอะเกินไป ถ้ารูเยอะกว่าแสง แปลว่าฉายแสงน้อยเกินไป อันนี้คือแถบหนึ่งองค์ประกอบ องค์ประกอบที่สองก็คือตัว Infinity ตรงนี้ ต้องบรรจบตรงกลางพอดี ถ้าเห็น Infinity แบบนี้มีสามเส้นด้วยกันนะครับ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม บรรจบตรงกลางพอดี Infinity เป๊ะมากแบบนี้แปลว่าถูกต้องนะครับ ส่วนต่อมาไอ้ขีดขีดตรงนี้ลองส่องดูดีๆว่ามันคมดีหรือเปล่า ถ้ามันคมดีก็แปลว่าค่า exposure ของคุณเป๊ะ แล้วก็ลองมาอ่านตรงนี้ดูนะครับ Resin XP2 Validation เนี่ยว่าตัวหนังสือมันคมชัดสวยหรือเปล่า ถ้าตัวหนังสือมันบวมขึ้นมาก็ค่า exposure time เนี่ยก็สูงเกินไปนะครับเนี่ยแต่หลักๆแล้วเนี่ยให้มานับตรงนี้และค่า infinity จะเห็นโดยชัดนะเห็นไหมเข้าใจเนาะประมาณนี้ ส่วนของ Phrozen อันเนี้ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ นับแท่งกับนับรูนะครับ แต่แท่งเนี่ยมันจะค่อนไปเล็กซ้ายขวาเลย นับนิ้วเป็นศูนย์แล้วกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฝั่งซ้ายหก ฝั่งขวาหกนะครับ ส่วนรู ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีรูเล็กๆอยู่ ไม่จำเป็นว่าต้องทะลุหรือไม่ทะลุนะ ถ้ามีรอยก็คือให้เรียกว่ารูนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า อ่าก็เช็คเหมือนเดิมนะครับ เช็คตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเป๊ะหรือเปล่า ไม่บวม ขอบนะครับ คมหรือเปล่า ตรงเอียงตรงเนี้ยสี่สิบห้าองศาตรงเนี้ยคมหรือเปล่า รายละเอียดคมดีหรือเปล่านะฮะ อันเนี้ยละเอียดตรงนี้ละเอียดมากเนี่ย คมดี คมดีแปลว่าถูกต้อง ส่วนอันสุดท้าย อันนี้ อันนี้อ่านง่าย อ่านง่ายแต่ว่ามันอ่านได้แค่ว่าปริ้นติดหรือปริ้นไม่ติด เห็นแท่งๆข้างล่างนี่ไหม ต้องติดอยู่กับสะพานตรงนี้นะครับของแต่ละฝั่งนะมันมีสี่ฝั่งใช่ไหมต้องติดกันและสะพานเนี่ยตรงเนี้ยต้องตรงนะฮะเห็นไหมว่ามันตรง แล้วก็ตัวตะขอตรงเนี้ยตะขอหกด้านเนี่ยต้องไม่เฟลนะ อันเนี้ยมันอ่านได้แค่ว่าปริ้นติดปริ้นไม่ติดว่า under exposure หรือเปล่าว่าฉายแสงพอหรือเปล่าฉายแสงเยอะอ่านไม่ได้ พอเข้าใจใช่ไหมอ่านได้แค่ under แต่ไอ้สองอันเนี้ยมันอ่านได้ว่า exposure over ไปเยอะหรือเปล่า ว่ามันเกินไปเยอะหรือเปล่านะครับถ้ารูน้อยเลย ถ้ารูอย่างน้อยเลย แต่ว่าแท่งมาครบอย่างเยอะเลยแปลว่า over ไปเยอะนะฮะตัวหนังสงหนังสือเนี่ยมันจะบวมถ้า over ตรงนี้ก็จะบวมขึ้น มันไม่ มันจะไม่คมถ้า over ไปเยอะ ถ้าฉายแสงเยอะเกินไป อันนี้ก็เหมือนกันนะของ Phrozen เขาเนี่ยก็basic เหมือนกัน ถ้าตุ่มเยอะกว่ารูก็ over ถ้ารูเยอะกว่าตุ่มก็ under ก็คือฉายแสงน้อย under คือฉายแสงน้อย over คือฉายแสงเยอะนะ ถ้าครั้งแรกคุณตั้งไว้ที่ สอง วิ แล้วถ้ามันดูแล้วมัน under ไปมาก คุณก็ต้องเพิ่มไปเป็นสัก สองจุดสอง สองจุดสาม ค่อยๆ scope มาเรื่อยๆนะ ค่อยๆ ตีล้อมาเรื่อยๆนะครับ สองจุดศูนย์ ไป สองจุดห้า ก็ได้นะ กระโดดไป สองจุดห้า ก็ได้ แล้วก็ถ้ามัน over ไปก็ค่อยลดลงมา สองจุดสาม หรือ สองจุดสอง ก็ได้ หรือถ้า สองจุดห้า แล้วมันยัง under ไปยังไม่พอ ก็ค่อยกระโดดไป สาม หรือ สามจุดห้า ก็ได้ ค่อยๆ ตีกรอบลงมาเรื่อยๆ อย่างยกตัวอย่างที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ย clear อย่างเงี้ย clear ตัว basic ด้วยนะ ตัวตัว standard อันเนี้ยผมตั้งไว้ที่ สาม เลย กับเครื่อง m5s นะ ของผมนะ อย่าก๊อปตามนะ ให้ไป test ค่านะ อันนี้ผมเทียบเคียงเฉยๆนะครับ แต่ว่าตัว basic ที่เป็น standard เนี่ย ตั้งไว้ที่ สอง ผมได้ไว้ที่สองนะใช้คำนี้ดีกว่า เดี๋ยวก๊อปกัน <laughs> อย่าก๊อปให้ไป test นะ เห็นไหมแบบเดียวกัน แต่ว่าเป็นใสขึ้นมา สาม เลย ส่วน High Clear เนี่ย อันเนี้ยพิเศษ พิเศษใส่ไข่เลย น่าตกใจมาก เพราะว่าตอนแรกผม test ไว้ที่ สาม วิก็ under under ไปเยอะมาก เพราะว่ารูเนี่ยครบเลย แต่ว่าแท่งเนี่ยมาน้อย ผมเลย bump ขึ้นไปอยู่ที่ สี่ วิก็ยัง under อยู่ ห้า วิก็ยัง under อยู่ ผม test ได้อยู่ที่ ห้าจุดหก วิอะเพราะว่า clear เนี่ย โดยหลักแล้วตัว clear เนี่ย มันต้องใช้ค่าฉายแสงที่เยอะ เพราะมันใส มันไม่ค่อยอมแสง เพราะแสงมันส่องผ่าน ก็ประมาณนี้ลองไป test กันดู เพราะฉะนั้นได้เครื่องปริ้นมาแล้ว ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไฟแรง ลูกค้าผมบางคนเนี่ยไฟแรงมาก ได้เครื่องมาเสร็จปั๊บ พี่ครับ ผมอยากได้ค่าที่มันตายตัวเลยครับ พี่ผมจะก๊อปพี่เลย ผมจะปริ้นเลย ใจเย็นๆปริ้นเรซินยิ่งรีบ ยิ่งพัง ผมบอกให้ อ่ะ ประมาณนี้ลอง test กันดู อ่ะ เดี๋ยวผมลืมอันสุดท้าย Cone of Calibration ผมลืมบอกไอ้ตัวนี้ไป เพราะผมไม่ไม่ได้บอกให้ปริ้นนะนะ แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยถ้าใครเป็นสาย chill ก็ปริ้นอันนี้ได้ ผมชอบนะอันเนี้ย แต่ว่ามันใช้เวลานานประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีเนี่ยนะครับ อันนี้อ่านง่ายก็คือมันจะมี สอง ฝั่ง ฝั่ง success แล้วก็ฝั่ง failure ฝั่ง success เนี่ยต้องติดกันหมด ถ้าไม่ติดกันแปลว่าฉายแสงไม่พอ under ต้องเพิ่ม แต่ว่าถ้าถ้าฝั่ง failure มีงอกงอกมาแบบนี้ให้ลดค่าฉายแสง ยิ่งงอกเยอะก็ต้องลดเยอะ ถ้างอกน้อยก็ค่อยๆลดนิดหนึ่งประมาณนี้พอเข้าใจใช่ไหมแต่อย่างเนี้ย success ติดหมด แต่ว่าฝั่ง failure งอกมาละพูดง่ายก็คือผมหาก่อนอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป๊ะอันเนี้ยเป๊ะมากก็คือฝั่ง success เนี่ยเต็มเต็มหมดฝั่ง failure ออกมานิดเดียวเท่านี้เอง อันนี้คือถูกต้องประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดให้ละเอียดกับ อาร์ อี อาร์ เอฟ ของ anycubic นะ เดี๋ยวตามกันด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ลิงก์ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใน description นะครับ คลิปที่ผมอ้างอิงในคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใน description ด้านล่างนะครับเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ที่ผมปริ้นนะครับเห็นไหมว่ามันคมชัดเป๊ะเลยถ้าดูตรงไอ้ลูกกระสุนปืนเนี่ยเห็นไหมมันเป๊ะมากเลยเป็นตะขาบเลย เพราะฉะนั้นอยากได้งานดีใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยไป ท้ายนี้ผมรบกวนถ้าดูแล้วลืมจะไม่ได้รบกวนดูอีกรอบนะครับ รบกวนเปิดคลิปดูอีกอีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผมทำคลิปไว้แล้วเราให้ดูคลิปแล้ว แล้วถามในสิ่งที่ผมมีในคลิปแล้วเนี่ยนะครับผมผมก็เหนื่อยนะ <laughs> นะครับ ก็ช่วยกันหน่อยนะครับ คุณลูกค้าก็ช่วยช่วยกันนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็นะทำคลิปอยากให้คุณลูกค้าหรือไม่ใช่ลูกค้าผมเนี่ยสังคมปริ้นเรซินเนี่ยอยากให้ปริ้นออกมาสวยนะครับในคอมมูเนี่ยพูดกันเยอะมากว่าตัวนี้ควรฉายแสงเท่าไหร่อะไรไงเท่าไหร่เรซินอันนี้ต้องฉายแสงเท่าไหร่มันพออ้างอิงได้มันพออ้างอิงได้แต่ถ้าอยากให้รายละเอียดดีที่สุดเนี่ยคุณต้องมา calibrate นะผมขอสรุปเท่านี้ก็ยังไงไปกดไลค์ Facebook กันไว้ด้วยเป็น Facebook ที่โพสต์เกี่ยวกับเครื่องปริ้นเรซินก็จะมีโปรโมชั่นก็ขายของด้วยอ่ะผมพูดตรงว่าผมขายของด้วยแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีโพสต์เกี่ยวกับขายของอย่างเดียวนะมีเกร็ดความรู้อะไรที่เอ่อมันเป็นประโยชน์กับลูกค้าผมกับคนทั่วไปที่ไม่ใช่ลูกค้าผมด้วยนะครับผมเปิดให้ดูกันทุกคนโอเคเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวต้องตัดต่ออีกด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ